สวัสดีคณะกรรมการและอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ Age of Pirate Boardgame ครับผม สมาชิกในกลุ่มประกอบไปด้วยธราทิพย์แข็งกล้า ทิติพันธ์สุทธสน สุภกรอละอ หลักการและเหตุผล บอร์ดเกมใช้เรียกเกมกระดานรูปแบบหนึ่ง เกมกระดานชนิดนี้จะมีความซับซ้อนในการเล่นที่แตกต่างกันไป มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเล่นและยังมานำเป็นของสะสมได้อีกด้วย นอกจากความสนุกสนานในการเล่นแล้ว ผู้เล่นจะได้รับเสน่ห์ของแต่ละประเภทเกมที่มีความเสน่ห์นั้นทำให้คอมมูนิตี้ของการเล่นบอร์ดเกมนั้นขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ผู้จัดทำจึงเห็นว่า เนื่องจากตลาดของบอร์ดเกมในประเทศไทยกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น ด้านการที่มีบอร์ดเกมแปลไทยหรือบอร์ดเกมคาเฟ่ บอร์ดเกมของคนไทยเอง ทำให้คอมมูนิตี้ของเกมนั้นขยายมากขึ้นไปด้วย ผู้จัดทำเล็งเห็นว่าควรนำเสนอบอร์ดเกมให้คนที่ยังไม่รู้จัก หรือคนที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้รับรู้มากขึ้น ในรูปแบบ Battle Royale Board Game เพื่อการต่อยอดพัฒนาวงการบอร์ดเกมและขยายคอมมูนิตี้ของบอร์ดเกมในทิศทางที่ถูกต้องและดีมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อเอาใหม่วัตถุประสงค์เพื่อหนึ่งเอาใหม่หนึ่งไม่ วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อต่อยอดไปเป็นธุรกิจ สอง เพื่อแนะนำบอร์ดเกมในรูปแบบต่างๆและนำเสนอของเรา สาม เพื่อต่อยอดทำกำไรจากการขยายของตลาดบอร์ดเกม สี่ เพื่อความหลงใหลในตัวเองในการเล่นบอร์ดเกมและอยากมีเกมเป็นของเราบ้าง ประโยชน์ที่จะได้รับ มุมลูกค้า หนึ่ง ได้ฝึกสมองในการคิดแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ สอง ได้รับความสนุกในการเล่น สาม ได้รู้เกี่ยวกับวงการคอมมูนิตี้ของบอร์ดเกม สี่ อาจจะทำให้ผู้เล่นพบผู้คนใหม่ๆจากการเข้าสู่สังคมบอร์ดเกม มุมผู้จัดทำ หนึ่ง ได้ศึกษาตลาดว่าการทำอะไรต้องรู้จักการดูตลาดณตอนนั้น สอง ได้พัฒนาตัวเองในหลายๆด้าน สาม ได้คิดออกแบบกฎการเล่นต่างๆขึ้นมา และนำไปต่อยอดใช้เรื่องอื่นได้ สี่ ได้พัฒนาเผยแพร่วงการนี้ให้หลายๆคนได้รู้
Age of Pirate ตลาดบอร์ดเกมของประเทศไทยนั้นขยายตัวขึ้นทุกปี สังเกตได้จาก บอร์ดเกมของคนไทย บอร์ดเกมแปลไทย และร้านคาเฟ่บอร์ดเกมที่เพิ่มขึ้น ประเภทของบอร์ดเกม บอร์ดเกมนั้นมีมากมายหลายประเภท ขึ้นอยู่กับกฎและวิธีการเล่นของเกมนั้นๆ เช่น เกมครอบครัว เกมที่มีกฎกติกาไม่ซับซ้อน ถูกออกแบบมาให้เด็กและผู้ใหญ่เล่นด้วยกันได้ เกมวางแผน เกมที่ต้องใช้ทักษะในการวางแผนและแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ปาร์ตี้เกม เกมที่ถูกออกแบบสำหรับเล่นกันเป็นหมู่คณะ โดยที่กติกานั้นสามารถเข้าใจได้โดยง่าย วิธีการเล่น วาง map และแจก player board ให้ผู้เล่นทุกคน วางกองการ์ดฮีโร่และกองการ์ดไอเทม และให้ผู้เล่นแต่ละคนเลือกจุดเกิดของตนเอง บนเรือจุดเกิดของผู้เล่นนั้นจะมีไอเทมปืนใหญ่ที่โจมตีไกล สาม และ damage หนึ่งไว้ เป็น passive skill แล้วผู้เล่นทุกคนจะจั่วการ์ดกัปตันเรือของตนเอง ผู้เล่นสามารถเดินเรือได้ทั้งแนวตรง แนวทะแยง และถอยหลัง การใช้การ์ดไอเทมเท่ากับหนึ่ง action ผู้เล่นสามารถใช้ได้สาม action ในหนึ่ง turn จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อจบ turn วิธีการต่อสู้ วิธีที่หนึ่ง โจมตีระยะไกล โจมตีโดยการใช้ไอเทมปืนใหญ่ เราสามารถเพิ่มระยะและ damage ของปืนใหญ่ได้ด้วยการจั่วการ์ด ผู้เล่นจำเป็นต้องทอยเต๋าให้ได้มากกว่า damage ของไอเทมนั้น ผู้เล่นถึงจะโจมตีสำเร็จ วิธีที่สอง โจมตีระยะใกล้ ผู้เล่นสามารถโจมตีได้ด้วยการใช้ไอเทมอาวุธที่ติดอยู่บน player board โจมตีลักษณะเดียวกับการโจมตีระยะไกล ประเภทของการ์ด การ์ดเอฟเฟกต์ การ์ดที่จะช่วยและแกล้งผู้เล่นในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียการ์ดสองใบ ลดเลือด ลด action และอีกมากมายในเกม การ์ดประเภทกัปตัน จะมีความสามารถที่แตกต่างและหักล้างกัน และจะทำให้ผู้เล่นเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายอย่างแน่นอน การ์ดประเภทลูกเรือที่มีความสามารถคล้ายค้อน กรรไกร กระดาษ และสามารถช่วยเราในสถานการณ์ต่างๆ ในเกมได้อย่างแน่นอน การ์ดอาวุธที่มีทั้งป้องกัน โจมตีระยะใกล้ โจมตีระยะไกล โล่ใช้ป้องกันเราจากการที่โดนโจมตี สามารถใช้แทนเลือดได้ ปืนใหญ่ โจมตีระยะไกล ดาบ โจมตีระยะใกล้ ส่วนวิธีการสั่งซื้อนั้น สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook Age of Pirate Board Game สั่งซื้อในระบบ Pre-order ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง หกสิบ บาท สั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ จะแจ้งภายในเพจ Age of Pirate Board Game ขอขอบคุณ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค แผนก ไอ ที เอ็ม อาจารย์ปฏิภาณ และอาจารย์พลอยมณี อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ
ขั้นตอนการดำเนินการ หนึ่ง วางแผนออกแบบกฎกติกาในเกม สอง ออกแบบไพ่ แผนที่ กล่อง ด้วยโปรแกรม Photoshop และ Illustrator สาม กำหนดงานรูปแบบโมชั่นกราฟิกในสื่อการสอนวิธีเล่นด้วย Premiere Pro After Effects สี่ นำงานสิ่งพิมพ์ออกแบบส่งสถานที่พิมพ์งานหลังได้ออเดอร์ครบตามกำหนด ห้า นำชิ้นงานสำเร็จส่งที่การขนส่งในประเทศ และรับของผ่านปลายทาง เสน่ห์ของการเล่นบอร์ดเกม คือการได้เล่นกับคนที่ไม่รู้จักมาก่อน ได้ลองเรียนรู้วิธีคิดของแต่ละคน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ